ผมผิดอะไร
ตอนนี้ออกทีวีอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นคนดีของสังคมครับเบรก
อะไรนะ
คำถามเบรกแตก คนส่วนใหญ่ที่ขับรถย้อนศร
ผมคิดว่าน่าจะเป็นความมักง่ายนะครับ
ที่กลับรถมันไกลหรือ
เขาคิดว่าง่ายมั้งครับเนี่ยถ้ากลับรถมันก็ไกลติดไฟแดงนานเลยอย่างเงี้ย
มันอ้อมไกลมั้ง
มักง่ายนะครับ
มันล่มติดครับ
สะดวกครับ
คนมักง่าย
มันง่ายดีครับ
เอาเปรียบคนอื่น
ก็มักง่ายอะครับ
การวิ่งรถมันต้องวิ่งในท้องถนน แล้วก็ย้อนศรไม่ได้ ผิดระเบียบ ถามว่าตัวเองเบื่อไหมเบื่อมากก็ให้รักษากฎระเบียบถ้าไม่เจอตำรวจก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอตำรวจถ้าตำรวจจับคุณก็ต้องเสียเงินคุณไปเสียค่าปรับสัก200 บาท200 บาทนี่ก็เหมือนกับ ค่าแรงขั้นต่ำแล้ว ใกล้ๆค่าแรงขั้นต่ำสมควรเสียดายเงินมากๆนะครับอย่าไปทำผิดนะครับ
อภิญญาตู้นิ่มรายงาน